ปีใหม่กันกนะในสมาธินี่แหละทุกคนยังมุความว่าอยู่ยังโน้มความว่างอยู่นะแล้วเวลาปีนี้ไปนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะแล้วก็โน้มความว่างกลับมาในปีใหม่ยุบว่างว่างว่างนีนนนะ่โน้มความว่างกลับมาโน้มความว่างกลับมา ตัวตนลงไปน้องความมากเข้ามารีใหม่ก็ให้กายและใจของเราให้ทุกๆคนก้าวสู่ภพภูมิใหม่ในทุกๆวินาทีให้เต็มเปลี่ยมไปด้วยความสุขที่แท้จริงในทุกนาทีให้มีสติและปัญญานำทางในทุกชั่วโมงให้ทุกคนทรัพย์สินเงินทองมากมาย ต่างไเข้ามาในทุกๆวันให้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงทุกๆเดือนความสำเร็จสมหวังเป้าหมายต่างๆให้สมดังเป้าหมายทุกๆคนในทุกเรื่องราวตลอดปีให้เต็มไปด้วยความสมหวังในทุกๆประการให้ทุกคนว่างอุปอากศั์โน้มความบ้างเข้ามา ลมหายใจไวสุดสะอาดร่างกายธาตุันนะรับปีใหม่ด้วยความที่มันว่างว่างว่า,างวงวหลังจากนั้นให้ทุกคน,นกลับเข้าสู่ความว่างนะกลับเข้าสู่กัรรูล้ลมหายใจนะกลับเข้าสู่การรู้ตัวทพร้อม เนี่ยตอนนี้แล้วก็มาเป็นคนใหม่สู่พบชาติใหม่พบภูมิใหม่เนี่ยหความสำเร็จอันเป็นอัศจรรย์